ตอนขณะที่จัดงานศพอะค่ะอันนี้พีคค่ะอาจารย์ ก็คือว่าขณะที่จัดงานศพเนี่ยนะคะก็พบว่าทาง
ไฟแนนซ์
ไม่ใช่ไฟแนนซ์นะคะ มีคนมาร่วมงานศพ
อืม
แล้วปรากฏว่าเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยของคนนี้แล้วมีลูกกันด้วยกันอีกต่างหากอาจารย์
อ๋อ โอ้อันนี้ช็อตซ้อนช็อตนะ
อ่า
โอ้โห
แล้วตอนนั้นเนี่ย
แล้วทำไมเขามาร่วมอ่ะ ก็มาอยากมาแสดงความ
เขา ความเสียใจ
ครั้งสุดท้ายหรือจริงๆแล้วอยากจะมาแบ่งมรดกหรืออยากจะมาแสดงตัวไหม
อ่า ไม่ นี่ไงนี่ไงเป็นความแบบ คิดมากของภรรยาผู้อยู่ด้วยกันเนี่ยนะคะอาจารย์
อืม
แล้วเขาก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังว่าเฮ้ยแบบนี้จะทำยังไงเขาจะมาขอส่วนแบ่งมรดกของสามีเขาไหม
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็มีลูกด้วยกันด้วยนะ
อืม
ทางนู้นน่ะนะคะแล้วก็ทีเนี้ยเขาก็แบบ โอ้โหทำอะไรก็แบบทั้งเศร้าด้วยแล้วตรงนี้ด้วยภาระหนี้สินแล้วก็เออใช่ค่ะอาจารย์ตอนนั้น
เครียด งั้นก็ถามนิดนึงแล้วภรรยาหลักเนี่ยไปรู้ได้ไงว่าคนนี้คือเมียอีกคนหนึ่งและลูกอีกคนหนึ่งของเขาอะ แปลว่าทางผู้หญิงที่เป็นเมียน้อยเรียกว่าเมียน้อยกันต้องมาแจ้งดิ
อ่า ใช่ใช่ค่ะก็มาแจ้งในที่
ถูกป่ะถ้าเกิดแอบมาไหว้มาเจอศพกันครั้งสุดท้ายแล้วไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยมันก็จบลงแค่นั้นไง
เฮ้ยอาจารย์คนต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะรู้จักกันหมดแล้วเขาก็จะสงสัยว่าไอ้นี่คือใคร
ทำไมมานั่งฉันไม่รู้จักเธอเป็นเธอมาเสียใจด้วยเหตุผลอะไรอ่ะ
ถ้าทำเออทำไม ก็จะมี ใช่ใช่
ก็ไม่มีใครไปถามหรอกป่ะ
มีถามอาจารย์
ถามเหรอ
คนเฒ่าคนแก่ตามต่างจังหวัดก็ถามอนุ เป็นใครมายังไง
โอ
อ่าใช่เพราะไม่รู้จักก็จะถามกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
้อืม อ่าอ่า
แล้วต่างจังหวัดเราก็จะแบบไม่ได้ถามเพราะอยากจะรู้อยากจะเห็นอะไรหรอกก็ถามตามมารยาท
อ่าอ่าโอเค
ประมาณนี้
อ่าสรุปแล้วก็คือไปรู้มาแหละว่าเขาคือเมียอีกคนหนึ่งและลูกอีกค่นหนึ่งด้วย
ใช ใช่ใช่ค่ะอาจารย์และทำไมถึงกังวลเพราะว่าอย่างนี้เพราะว่ารถที่ซื้อนะคะอาจารย์ ซื้อแล้วก็มีประกันคุ้มครองด้วยแบบเหมือนแบบประมาณว่านะประมาณว่าถ้า ผู้เช่าซื้อหรืออะไรเนี่ยเกิดอุบัติเหตุประกันตรงนี้จะเป็นการคุ้มครองวงเงินหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
อ่าครับครับ
ใช่ในส่วนนี้ด้วยทำให้เขาแบบว่าไม่ต้องจ่ายค่างวดอะไรต่ออีก
อืมครับ
แล้วก็ทางผู้ชายสามีที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะก็มีการซื้อประกันชีวิตไว้ด้วยต่างหาก
อ๋อ
ก็จะได้เงินก้อนนี้ออกมาอีก
อืมอืม
นะคะแล้วก็มรดกส่วนที่เหลือก็จะต้องตกเป็นของลูกที่อยู่ด้วยกันเนี่ยด้วย
อืมอืม
นะคะเขาก็มองว่าเฮ้ยทางนั้นน่ะจะมาขอแบ่งไหม
แต่ไม่ได้จดทะเบียนนี่
แต่ด้วยความแม้ว่าจะไม่ได้จดทะเบียนค่ะอาจารย์แต่เขาอะคือลูกอีกคนนะ
อ๋อ
อ่าใช
โอเคก็คือลูกนะ
่ ก็คือลูกแล้วก็มีการรับรองบุตรด้วยค่ะอาจารย์
โห
หมายถึงว่าผู้ชายคนเนี้ยที่เสียชีวิตได้ไปรับรองบุตรกับอีก
ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
ผู้หญิงอีกสองคน
สองคนเหรอ
ด้วย ใช่ค่ะอันนี้สามคนผู้หญิงทั้งหมด
คือผู้ชายเนี้ยมีเมียสามคนเมียหลักอะคนเดียวที่เป็นเจ้าภาพจัดงานแต่เมียอีกสองคนเนี่ยมารวมตัวกันในวันสุดท้ายของชีวิต
สามคนแล้ว ที่อยู่ด้วยกันเนี้ยจัดงาน ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะและสามคนเนี้ยมีลูกด้วยกันหมดเลย
โอ้เยี่ยมนะแปลว่าที่เขาช่วงช็อตช่วงแรกนี่เป็นเพราะว่ามีเมียหลายคนหรือเปล่า
<laughs> ไม่แน่ใจ
เลี้ยงหลายบ้านนะโอ้โหขนาดผมนะบ้านเดียวผมยังเดือดร้อน
ไม่แน่ใจค่ะอาจารย์ซึ่ง
เออ
ทางผู้ชายอะค่ะเขาก็ไปรับรองบุตรเนี่ยให้กับทั้ง3คนเลย3ครอบครัวเลยว่าเป็นลูกเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออก็สมควรทำอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะด้วยความเป็นพ่อใช่ไหมคะแต่ทีเนี้ยผู้หญิงที่จัดงานเนี่ยเขาก็ที่อยู่ปัจจุบันนะคะเขาก็กังวลว่าเฮ้ยทั้งสองคนเนี่ยจะมาขอ
อืม อืม
ส่วนแบ่งมรดกไหม
ครับครับ
นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่ะทั้งหมดที่เขาทำมาเนี่ยเขาก็ทำมาหาได้มาร่วมกันนะอะไรอย่างเงี้ย2 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กังวลใจแต่ว่าท้ายที่สุดก็ผ่านเหตุการณ์นี้ไปได้ด้วยดีค่ะอาจารย์เพราะว่าทั้งสองคนน่ะเขาแค่มา
ร่วมกัน สองคนอ่า อืม มาร่วมงาน
อะไรอะมาร่วมงานเฉยๆไม่ได้มาขอแบ่งทรัพย์มรดกอะไร
อ๋อ
ใช่ค่ะประมาณนี้
อ่ะ โอเคหลังจากวันนั้นก็จบลงงานศพจบลงด้วยดี
ใช่ ด้วยดีค่ะอาจารย์
แล้วชีวิตมันเป็นยังไงหลังจากนั้นครับผู้หญิงก็จะต้องมาดูแลธุรกิจต่อหรือว่าเลิกกิจการไปเลยแล้วรถเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อผู้หญิงก็มาเรียนรู้ค่ะอาจารย์แล้วก็มาดูแลธุรกิจต่อแล้วก็เอาเงินที่มาจากการทำประกันมาซื้อรถเพิ่ม